ขออนุญาตนำ
ขออนุญาตนำที
วันนะ
ให้ขออนุญาตพี่ชอต
Fitting แล้วค่ะพี่ชอต
ค่ะ
สาราตาย
fitting แล้วค่ะ แต่จะ on air อยู่แล้วนะคะ
คือ
ยัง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 
ค่ะ ก็วันนี้วันนี้ fitting ค่ะสำหรับสิงสาลาตายนี่ก็เราจะได้เห็นแต่ละคนใน character ที่เขาจะเป็นตัวละคร ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำงานกันมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ในเรื่องของอย่างวันนั้นก็คงเห็นภาพที่เราไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็มีการกระจายตัวกันไปเวิร์กช็อปตามที่ต่างๆ บ้างก็ไปวัด <laughs> บ้างก็ไป เอ่อกับทางคุณตำรวจ บ้างก็เดี๋ยวจะต้องไปทางนิติเวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความที่ต้องบอกว่าด้วยความที่พวกเรา ยังไม่เคยทำซีรีส์ในแนวนี้กันมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นก็ จำเป็นต้องใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อตัวละครหรืออาชีพหรือใดๆค่อนข้างหนักมากนะคะแล้วก็รวมถึงบรรดาผีต่างๆที่อยู่ในในเรื่องด้วยค่ะวัน
ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
ซึ่งเราก็ไม่เคยเจอผีมาก่อนเหมือนกันวันนี้
ดีแล้ว
อย่าไปเจอเลย
มัน มันเป็นโปรเจกต์ยากสำหรับเชฟเหมือนกัน มันไม่เคยทำมาก่อนทำไมถึงกล้าหยิบมาทำพี่ชอต
สนุกค่ะ คือคือมีคนแนะนำก่อนเริ่มต้นจากการที่ เอ่อก็มีน้องๆแหละที่แนะนำเอ่อนิยายเรื่องนี้มา แล้วก็มีคนบอกว่ามันเป็น character ของภูกับพาเวลมากๆ เหมือนแบบสิงหากับทูบเนี่ยเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาว่าเป็นภูพาเวลเลยทีเดียว เขาเลยอยากจะให้แบบน้องๆได้แสดงเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็ไปเอาหนังสือมาอ่านค่ะ แล้วก็ แล้วก็รู้สึกมันสนุกมาก คือเคยพูดไว้แล้วว่าจริงๆแล้วตั้งใจเอาไว้ เคยพูดไว้ด้วยว่า ชาตินี้จะไม่ทำสองอย่างคือ
ผีผีกับผีเออ
พีเรียดกับผี ซึ่งปีนี้ทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งพีเรียดทั้งผีเลยมาพร้อมกันเลยค่ะ ก็เพราะว่าเป็นคนกลัวผีมาก ก็เลยไม่คิดจะทำเรื่องผีมาก่อน แต่ว่า ก็สนุกค่ะ ก็เลยก็ทำแบบกล้าๆกลัวๆนี่แหละค่ะ
ความยากสุดสำหรับพี่ชอตในเรื่องนี้คือ
เอากลัวผีค่ะ
ก็ผีเรื่องผีเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เลยสำหรับพี่สอดนะคะเลยค่ะ
เลย เลย
แต่ว่า ก็ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความยากที่ท้าทาย แล้วก็ทุกคนก็แบบตั้งใจกันเต็มที่มากสำหรับงานนี้คือ จะเห็นว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง character ของทุกคนไปหมดเลย จากที่เราเคยเห็นพวกเขาใน Pit Babe เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็ต้องแบบ ต้องเปลี่ยนตัวเองกันอย่างหนักมาก รวมถึงพี่ปีเตอร์เองก็สนุกมากกับการทำผี เพราะว่าเมื่อกี้มีคนเมาส์บอกว่าพี่ปีเตอร์สนใจกับผีอย่างเดียวไม่สนใจกับคนเลยตอนนี้ <laughs> สนุกมากค่ะ
คือเรื่องนี้มันมีรายละเอียดเยอะพอสมควรพี่ชอตมันมันจะต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหนในการทำ
มีเท่าที่มีค่ะ
ตอนที่มี
<laughs> ใช้เวลาดีที่สุดเท่าที่มี แต่ตอนนี้บทเสร็จแล้วนะคะ เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งว่าบทเราเสร็จแล้ว <laughs> ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมพร้อมทำงานในทุกส่วนแล้วก็พอบทเสร็จคือบทเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง พอบทเสร็จทุกฝ่ายก็จะสามารถกระจายตัวกัน แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองได้เพื่อจะมาประกอบร่างกัน
พี่ครับในส่วน production งานเรื่องนี้
ครับ
จะจะยอมแพ้ Pit Babe ไหม
มันคงเทียบกันไม่ได้อะครับ ความความยากของของงานมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ อันนั้นก็จะอาจจะต้องทนแดดหน่อย อันนี้อาจจะต้องเอ่ออยู่ท่ามกลางความมืด
ความมือ
แล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็น
มาแรง
<laughs> และแมลง <laughs> นะครับ ก็ก็คงเป็นเรื่องของ production design แหละครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกแบบถูกสร้างขึ้นมาสร้างโลกของไม่ว่าจะเป็นบริเวณโรงพักเองก็ดีหน่วยสืบหน่วยนินิติเวชอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็สถานที่เกิดเหตุ ซึ่งก็ตื่นเต้นอยู่ ก็มีการแบบว่าทำงานร่วมกันกับพี่เตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้สิ่งที่พี่เตอร์เขาเตรียมไว้ผมว่า ก็สำหรับพี่พี่ก็ว้าว ว้าว แล้วก็เออเรานึกภาพออกครับว่า สิงสาลาตายจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่อง location หายากไหมในยุคสมัยนี้แล้ว
ก็ยากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่คุยกันตอนแรกจริงๆก็มีหลากหลายไอเดีย บางทีก็จะค่อนข้างจะ modern ก็มี แต่สุดท้ายแล้วเราก็จบกันตรงที่ว่า เราว่าทางของเราน่าจะเป็นอะไรที่ real นะครับ เพื่อให้แบบ เรารู้สึกว่าแบบ อยากให้คนดูมีรู้สึกดีอารมณ์ร่วม แล้วมันมันมันใกล้เคียงกับสิ่งที่แบบโลกรอบๆตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าจริงๆในส่วนของพิธีกรรมเงี้ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่า มันมีอยู่จริงเนาะแต่ว่าเออ มันก็เป็นความเชื่อ ในเรื่องนี้มันก็จะมีเรื่องของความเชื่อครับ ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของ เหตุฆาตกรรมต่อเนื่องทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกอย่าง
พี่ปีเตอร์ครับมีทั้งเรื่องฆาตกรรมมีทั้งเรื่องผีเข้ามาในในในเรื่องเดียวกันเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้พี่ปีเตอร์
ครับ สนุกครับ แล้วผม ที่ผมได้ทำผีเรื่องแรกด้วยหมายความว่าผมไม่ไม่เคยได้ทำไม่ได้ทำผีไงครับ
มีหน้าล่ะ
แล้วก็
สนุกใหญ่เลย
ก็เป็นความผสมผสานระหว่างการสืบคดีฆาตกรรม ที่มีเรื่องของ วิญญาณแล้วก็มี มีเขาเรียกไสยศาสตร์เข้ามาร่วมด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เรื่องมันกลมๆแหละครับ มันเหมือนมีที่มาที่ไปแล้วก็ ตัวทูบเองก็ช่วยสิงหาในการ ค้นหาความจริงด้วยว่าเจ็ดศพเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
cast นักแสดงคนนี้เป็นไงฮะ PoohPavel Toptenss ไมเคิลเนี่ยมันต้องพลิกบุคลิกพลิกให้คนทุกคนลืมภาพความเป็น Pit Babe มันมีความยากสำหรับผู้กำกับไหม
เอ่อ
พี่บอกไปเลย
จะเรียก <laughs> ยาก
พี่ไม่ต้องเกรงใจพี่บอกไปเลย
คือพิทเบฟด้วยความมีสองภาคด้วย ภาพจำเขาก็ก็เยอะครับ แต่ประกอบกับในหนังสือเองอ่ะก็มี character ของเซของใครอย่างชัดเจน ก็เป็นหน้าที่ของนักแสดงที่จะทำความเข้าใจและปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้มากที่สุด เพื่อเพื่อตอบสนองเรื่องราว
ครับได้ยินกันแล้วนะ
ให้ขออนุญาตนักแสดงเลยฮะ
มามามา
ภูพาเวลมาเรื่องนี้ลูก
อ่ะพาไปพูดกัน ผมพ่อแม่
อ๋อ พ่อไปเรียกผิดอ่ะ
เมื่อกี้นักข่าวเขาก็เมากันนะ มันพาเวลพู
อ้าว
ครับผม
ครับผม
ใช่ครับพี่ปีเตอร์เขาบอกมาแล้วว่าเออเรามีโจทย์ยากอยู่เรื่องของภาพจำเหมือนกันสำหรับบทนี้
ก็ยากจริง
เปลี่ยนเปลี่ยน character ไปเยอะอยู่
ใช่ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ยากกว่า Pit Babe ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็น character ที่ ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็อาชีพก็แตกต่างจากที่เราเป็นมากๆ แล้วก็เวิร์กช็อป กันแบบสุดๆ ตอนนี้เข้าเวิร์กช็อป
ทุกอาทิตย์
acting class ไปหนูหนูไปวัดมาเป็นไงบ้าง
คือต้องบอกเลยว่าเอาจริงตอนแรกอะไม่คิดว่า ก็เข้าใจก็เคยเห็นเด็กวัดว่าเป็นยังไง แต่พอแบบได้ลงไป ลองมาเป็นชีวิตเด็กวัดจริงๆอะมันเหมือนมันได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ
อ่า
ที่ เราเราไม่มีวันเข้าใจ ถ้าเราไม่ได้ลงไป
ถ้าไม่ได้ลงไปจริง
ทำเ
ลงไปอีกสิ
งานแน่นอยู่ <laughs> ไม่คือวันนั้นผมเป็นเด็กย่ามมันเป็นแบบสะพายย่ามช่วย
บิณฑบาตใช่ไหม
หลวงหลวงพี่บิณฑบาตก็แบบ มันมันต้องแบบคุณต้องเร็วนะ คุณต้องคล่องแคล่วนะเด็กวัดเนี่ยแบบ
อ่า ไหวพริบ
ปุ๊บเข้าหูเข้าหูหิ้วใส่ย่ามอืม
ของผมก็มีไปเอ่อไปสืบนครบาลครับกับออโต้แล้วก็สองคู่นี้คู่นี้คู่รักนี้นะครับเขาก็ไป ไปเรียนรู้เวิร์กช็อปกับการเป็นตำรวจแล้วก็สืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยว่าที่ทำงานเขาเป็นยังไง มันก็แตกต่างกับที่เราคิดมากๆเลยครับ ก็เหมือนเป็นแบบ organization หนึ่งที่แบบว่าทำงานกันแบบจริงจังแล้วเข้มข้นมากๆ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรอีกเหรอ ก็
เรื่องเรื่องความกลัวผีฝึกไปทางไหนแล้ว
คือต้องบอกเลยว่า
คุณจะต้องเจอเยอะมากนะในบทอะ
คือมันมันเจอผีหลากหลายแบบมากแล้ว ผมก็ผมกลัวทุกผีอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ามันมันมันจะมีความความลึกซึ้งของแต่ละผีมีเรื่องราวของมันแล้วกันครับ
หลายเลเวล อ่า
ก็ กำลังพยายาม เรียนรู้แล้วก็แบบหาแล้วกันหาระดับเลเวลของแต่ละผีที่มาหลอกเรา
เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนภาพจำจาก Pit Babe กับเรื่องนี้ได้ไหม
ได้ครับ เพราะว่าเราจะเต็มที่สุดๆ ในการ
อ่า
ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบ masterpiece ของพวกเราทุกคน
ครับผม เต็มที่แน่ๆ เพราะว่าช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่แบบเต็มที่เลย
เฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งเคย
พ่อรอดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ขอกัดแก้ตัว
อยากคุยเยอะ อยากคุยเยอะ
แต่ สรุปคือต้องเป็นภูพาเวลเท่านั้น
พูพาเวลนี่
พาเวลพาเวล อ่ะคู่นี้คู่นี้ยังไง
ครับ
โอ้ชุดผู้คุณนี้แบบค่อนข้างนะ
ขออนุญาตครับสารวัตร
เนอะมา
วันนี้เขาดูนิ่งๆไหมฮะเขากำลังแบบอินกับ character อยู่
อินครับ
ทรงความรู้มากเลยใส่ชุดกับเสื้อขาวเข้าไป
ครับ
ดูมีความรู้
ดูมีเหตุมีผลมีสาระขึ้นไหมครับ
อวดหน่อยอวดหน่อยผมอะผมอะ
เออแต่สีผมมันไม่ธรรมดา
เออ
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ ก็ใช้ชีวิตลำบากครับ สีแดงแต่ว่าก็ด้วยความที่เราตั้งใจเนาะเอาจริงที่สุดครับ ก็ยอมหมดครับผม
นี่คือเป็น character จากในหนังสือด้วยค่ะเป็นแบบนี้
เวิร์กช็อปหนักไหมครับ
หนักครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปอย่างที่พี่พาเวลบอกก็เราไปสืบนครบาลมาแบบไปเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการแบบ process การทำงานนี่ครับแล้วต่อไปเราสองคนก็จะได้ไป
ใช่ครับ
นิติเวช
ต้องไปดูการสาธิตการชันสูตรของจริงอะไร
ไปดูใช่
ของจริงเลย
เงี้ยครับเพื่อ
จริงเลย
ก็เพื่อว่าเราก็ก็จำคิดว่าจำเป็นเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้รู้ในเรื่องของแบบเอ่อท่าทางการที่เวลาเราจะผ่าศพขึ้นมาเงี้ยเราจะได้รู้ขั้นตอนทั้งหมดอะไรเงี้ยครับจะได้สมจริงมากขึ้นครับ
ขั้นตอน ก็ character ดาริน
เออ
<laughs> character ดารินก็เป็นคนที่กล้าพูดกล้าทำครับ เป็นนิติเวชที่ไม่กลัวศพแต่ว่ากลัวผี เพราะว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่จะโดนไปไสยศาสตร์
อ่าอ่า
อ่า ได้ได้ได้ ครับผม
แต่ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเรื่องไหน หน้าเต็มทุกเรื่องเลยนะฮะ
โอ้โห เรื่องนี้ไม่ไม่ค่อยเท่าเทียมเท่าไหร่เลย
ยังไง อันนี้ยังไง อันนี้มา
โอ้โห คุณนี่อะไรกันเนี่ยโอ้โห
คุณใส่บาลองไง
โอ้โห
อันนี้
ตาม charac ตาม character คุณเป็นเด็กวัด
ไม่ใช่แค่ชุดรองเท้าด้วยคุณโอ้โหบูทเสริมส้นกันเต็มผมเรียบติดพื้นเลยอะ
ติดพื้นเขารู้กันหมดแล้ว
โอ้โห
อันนี้แค่ชุดทำงานนะอ่า
แต่เรื่องนี้ได้รักกันจริงๆสักทีใช่ไหม
หรือเปล่า
หรือเปล่า
คือก็ก็ต้องรอลุ้นครับในเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ที่แปลกใหม่นะ ถ้าเกิดเท่าที่ผมอ่านบทครับ เซดารินเป็นความสัมพันธ์แบบ ไม่พูดดีกว่า รอดูครับรอดู สำหรับเอ่ออย่างสำหรับบทเซนะครับ ก็เอ่อสำหรับผมก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นการพลิกบทบาทเลยนะครับ ถ้าเทียบกับบทนอตที่เล่นใน Pit Babe นะครับ คนละขั้วเลย สมมติว่านอตซ้ายอันนี้ก็ขวาเลยครับ สุดโต่งครับผม ก็สำหรับผมก็ค่อนข้าง กดดันนะครับ แต่ว่าก็คิดว่า ผมมองว่ามันเป็นงานที่ น่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของผมละ ฉะนั้นผมก็เต็มที่แล้วก็ทุกวันนี้ก็แทบจะอยู่กับบทจนเป็นเหมือนนอนหนังสือแล้วครับ อ่านอ่านบททุกวันแล้วก็พยายาม พยายามแบบว่าซึม character ให้มันอยู่ในชีวิตจริงไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ มันต้องทำให้ชิน
ผมว่าซึมแล้วครับตอนนี้
ซึมแล้วซึมแล้ว
โอ้โห นิ่งจัดเลยนี่โอ้โห
เข้าเข้าฉากจะพูดบทไม่ผิดเลย
คือคือว่าคือเดี๋ยว
ช็อต
คือคือผมอะคือผมอะเป็นเหมือนแบบมีความ hyper ไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมครับปกติอย่างแต่อย่างบทเซนี่คือมันไม่ได้เลยนะครับ มันต้องนิ่งมาก ฉะนั้นผมก็คิดว่าอ่ะถ้างั้นผมลองแบบว่าเอามาใช้ใน ชีวิตประจำวัน แบบว่าการพูดให้มันพูดมีความฉะฉานมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนช่วยได้ในตอนที่แบบผมต้องแสดงจริง ครับก็พยายามสวมบทบาทเรื่อยๆ
วันนี้พี่เคิลหล่อมาก
เอ่อเข้าฉากวันแรกเชิญนักข่าวด้วยนะครับ
ต้องถามท็อปเทนเขาเขาทำได้จริงไหม
เฮ้ยเขาทำจริงครับแบบตอนเวิร์กช็อปตอนคุยกับปกติกับครูเงี้ยเขาก็จะสวม character ตลอดเลย แบบตอนนี้เขาก็นิ่งขึ้นมากแบบมากๆ รวมถึงตอนนี้ด้วย
ท็อปเทนงงไหม
งงอะ
ว่าตอนนี้เขามามามาเรื่องเป็นไมเคิลหรือว่าจะเป็นตัวละคร
ก่อนหน้านี้คือไมเคิลครับ แต่พอแบบเริ่มเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆเงี้ยคือเหมือนพี่เคิลก็ตั้งใจกับบทที่ได้รับอะไรเงี้ยครับก็เขาก็แบบ work เอ่อทั้งนอกด้วยแบบนอกนอกคลาสอะไรเงี้ยครับก็ทั้งนอกคลาสในคลาสด้วยเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนิ่งขึ้นมาเยอะเลยใช่ครับ
แต่เราต้องไปกับเขาด้วยนะในเรื่อง
ไปกับเขาครับ แต่ว่าส่วนตัว character ท็อปก็ไม่ได้นิ่งแบบพี่เคิลเพราะว่ามันจะสวนทางกันมีความ contrast กัน
มาครับ
ขออนุญาตนะครับ
ตาเบ้หน่อยไหม
เดี๋ยวนะเอ่อ
นี่ character ใช่ไหม
ชุดชุด ชุดพวกเราบ่งบอกถึง สสถานะความ
ระดับหนึ่ง
โอ้โห
นี่นายตำรวจเลย
เนื่องจากผมมาจากส่วนกลางขออนุญาตนะครับ
เออ
โอ้โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ ไปเวิร์กช็อปมา
อินอินอิน
ยังอินอยู่
วันนี้เป็นไงฮะออโต้
บทคิงสำหรับผมตื่นเต้นมากครับ แล้วก็มีความท้าทายแล้วก็มี detail ยิบยิบย่อยๆ ที่ต้องไปแกะค่อนข้างเยอะ มีอะไรที่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าสืบสาวราวเรื่อง
ราวเรื่อง
เยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ฝึกเป็นนักสืบนานยากไหมคะ
เออเขาให้ character เราอะ
ผมพูดตรงๆนะ วันนั้นที่เราไปกันน่ะ ถ้าผมรู้จักอาชีพนี้เร็วกว่านี้อะ ผมอาจจะไม่เรียนวิศวะ ผมอาจจะ
เป็นตำรวจเลยเหรอ
เออเป็นตำรวจ
เขาอินเขาอิน
เขาอินเขาอินจริงเขาเขากลับมาเขามาเล่าให้ฟังแบบ เนี่ย ถ้าถ้าเลือกเรียนใหม่ได้นะ
จะไม่เรียน เออทำไมอิน character
เออมันไปไหน
ผมว่าอาชีพนี้มี logic ที่น่าสนใจครับ มีความช่างสังเกตสูง มีไหวพริบ แล้วก็มีระเบียบวินัย
เราเป็นฝ่ายใช้สมอง
น่าจะกำลังฝึกครับ
เนี่ยบทบาทในเรื่องเราเป็นตำรวจคนนี้เป็นไง
เป็นตำรวจที่เก่งครับ แต่ว่าอาจจะเก่งในคนละ way กับ
ครับ
สารวัตรสิงหา
อ่าแต่เราก็อาจจะใช้กำลังใช่ไหม
เออ
ไม่ไม่ไม่แหมเออแล้วพ่อคุณล่ะฮะ
พ่อผมก็เป็นบิ๊กบิ๊กระดับหนึ่งครับ
บิ๊กระดับหนึ่งเลย
บิ๊ก
เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนในสายอาชีพนี้ครับ
ก็เลยต้องทำอะไรตามใจพ่อ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่พี่ชอตกับพี่เอสฝากแล้วกันนะว่าจะได้
อ่ะพี่เอสฝาก
ไหมฮะปีนี้
แถลงวัน on เลยเหรอแม่
อุ้ย
แถลงวัน on เลยเหรอ
วัน on เลยไหม
ถามอย่างเงี้ยเขินเลย
ตอนแรก
เพิ่ง fitting ถาม on air เลย ยังไม่เปิดกล้องเลย
แต่แต่เราจะเจอกันเราจะเจอกันในวันฮาโลวีนค่ะ
ดีเดย์มาก ครับ เราจะปล่อยผีกันครับ
ตุลานะ
วันฮาโลวีนเลย
on air วันฮาโลวีนพอดีเป๊ะ
วันฮาโลวีนพอดีเป๊ะเลยครับผมนะครับ ก็ทุกวันศุกร์ครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ที่ iQIYI หรือ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ที่อยากให้ช่วยกันสนับสนุน เพราะว่ามันมีความตั้งใจอย่างสูงมากๆในการที่อยากจะทำให้ซีรีส์วาย มีอะไร มากกว่าเป็นแค่เรื่องรักธรรมดา นั้นเราก็เลยทุ่มเทกันแบบมากมายมหาศาลต้องบอกว่า ตั้งใจทำงานกันอย่างหนักหนามากๆจริงๆนะคะก็ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็อยากให้ ทุกคนได้เห็นว่าเราทำงานกันแบบตั้งใจกันขนาดไหนค่ะ
ยังย้ำนะครับว่ายังเป็น boy love นะครับ <laughs> ยังเป็น boy love ครับ ยังมีแบบเรื่องราวความรักระหว่างแบบตามสืบ แต่มันก็ยังมีแบบความโรแมนติกของมันอยู่นะครับ ก็คงจะเป็นเส้นเรื่องรักอีก อีกแบบหนึ่งที่มันต่างไปจาก Pit Babe อะครับผม ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ